สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาท่องสูตรคูณแม่สองถึงแม่ยี่สิบสองครับสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหกสี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหกสี่สี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าสี่ยี่สิบห้ายี่สิบห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบหกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกหกเจ็ดสิบสองหกแปดสิบแปดหกเก้าห้าสิบสี่หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสองเจ็ดเจ็ดสิบเก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้าหกสิบสามเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดแปดเจ็ดห้าสิบหกแปดแปดหกสิบสี่แปดเก้าเจ็ดสิบสองแปดสิบแปดสิบแปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดแปดสิบสองเป็นเก้าสิบหกเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสี่สี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองยี่สิบสองสิบเอ็ดสามสามสิบสามสิบเอ็ดสี่สิบสี่สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดหกหกสิบหกสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดแปดแปดสิบแปดสิบเอ็ดเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบสองหนึ่งสิบสองสิบสองสองยี่สิบสี่สิบสองสามสามสิบหกสิบสองสี่สี่สิบแปดสิบสองห้าหกสิบสิบสองหกเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดแปดสิบสี่สิบสองแปดเก้าสิบหกสิบสองเก้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสิบสองสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองสิบสองสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่สิบสามหนึ่งสิบสามสิบสามสองยี่สิบหกสิบสามสามสามสิบเก้าสิบสามสี่ห้าสิบสองสิบสามห้าหกสิบห้าสิบสามหกเจ็ดสิบแปดสิบสามเจ็ดเก้าสิบเอ็ดสิบสามแปดหนึ่งร้อยสี่สิบสามเก้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดสิบสามสิบเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสิบสามสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสามสิบสามสิบสองเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบหกสิบสี่หนึ่งสิบสี่สิบสี่สองยี่สิบแปดสิบสี่สามสี่สิบสองสิบสี่สี่ห้าสิบหกสิบสี่ห้าเจ็ดสิบสิบสี่หกแปดสิบสี่สิบสี่เจ็ดเก้าสิบแปดสิบสี่แปดหนึ่งร้อยสิบสองสิบสี่เก้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกสิบสี่สิบเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสิบสี่สิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่สิบสี่สิบสองเป็นหนึ่งร้อยหกสิบแปด สิบห้าหนึ่งสิบห้าสิบห้าสองสามสิบสิบห้าสามสี่สิบห้าสิบห้าสี่หกสิบสิบห้าห้าเจ็ดสิบห้าสิบห้าหกเก้าสิบสิบห้าเจ็ดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแปดหนึ่งร้อยยี่สิบสิบห้าเก้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าสิบห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสิบห้าสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้าสิบห้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ สิบหกหนึ่งสิบหกสิบหกสองสามสิบสองสิบหกสามสี่สิบแปดสิบหกสี่หกสิบสี่สิบหกห้าแปดสิบสิบหกหกเก้าสิบหกสิบหกเจ็ดหนึ่งร้อยสิบสองสิบหกแปดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดสิบหกเก้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่สิบหกสิบเป็นหนึ่งร้อยหกสิบสิบหกสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกสิบหกสิบสองเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง สิบเจ็ดหนึ่งสิบเจ็ดสิบเจ็ดสองสามสิบสี่สิบเจ็ดสามห้าสิบเอ็ดสิบเจ็ดสี่หกสิบแปดสิบเจ็ดห้าแปดสิบห้าสิบเจ็ดหกหนึ่งร้อยสองสิบเจ็ดเจ็ดหนึ่งร้อยสิบเก้าสิบเจ็ดแปดหนึ่งร้อยสามสิบหกสิบเจ็ดเก้าหนึ่งร้อยห้าสิบสามสิบเจ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบสองเป็นสองร้อยสี่ สิบแปดหนึ่งสิบแปดสิบแปดสองสามสิบหกสิบแปดสามห้าสิบสี่สิบแปดสี่เจ็ดสิบสองสิบแปดห้าเก้าสิบสิบแปดหกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเจ็ดหนึ่งร้อยยี่สิบหกสิบแปดแปดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่สิบแปดเก้าหนึ่งร้อยหกสิบสองสิบแปดสิบเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสิบแปดสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สิบแปดสิบสองเป็นสองร้อยสิบหก สิบเก้าหนึ่งสิบเก้าสิบเก้าสองสามสิบแปดสิบเก้าสามห้าสิบเจ็ดสิบเก้าสี่เจ็ดสิบหกสิบเก้าห้าเก้าสิบห้าสิบเก้าหกหนึ่งร้อยสิบสี่สิบเก้าเจ็ดหนึ่งร้อยสามสิบสามสิบเก้าแปดหนึ่งร้อยห้าสิบสองสิบเก้าเก้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดสิบเก้าสิบเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นสองร้อยเก้าสิบเก้าสิบสองเป็นสองร้อยยี่สิบแปด ยี่สิบหนึ่งยี่สิบยี่สิบสองสี่สิบยี่สิบสามหกสิบยี่สิบสี่แปดสิบยี่สิบห้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกหนึ่งร้อยยี่สิบยี่สิบเจ็ดหนึ่งร้อยสี่สิบยี่สิบแปดหนึ่งร้อยหกสิบยี่สิบเก้าหนึ่งร้อยแปดสิบยี่สิบสิบเป็นสองร้อยยี่สิบสิบเอ็ดเป็นสองร้อยยี่สิบยี่สิบสิบสองเป็นสองร้อยสี่สิบ ยี่สิบเอ็ดหนึ่งยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดสองสี่สิบสองยี่สิบเอ็ดสามหกสิบสามยี่สิบเอ็ดสี่แปดสิบสี่ยี่สิบเอ็ดห้าหนึ่งร้อยห้ายี่สิบเอ็ดหกหนึ่งร้อยยี่สิบหกยี่สิบเอ็ดเจ็ดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดยี่สิบเอ็ดแปดหนึ่งร้อยหกสิบแปดยี่สิบเอ็ดเก้าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบเป็นสองร้อยสิบยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดเป็นสองร้อยสามสิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดสิบสองเป็นสองร้อยห้าสิบสอง ยี่สิบสองหนึ่งยี่สิบสองยี่สิบสองสองสี่สิบสี่ยี่สิบสองสามหกสิบหกยี่สิบสองสี่แปดสิบแปดยี่สิบสองห้าหนึ่งร้อยสิบยี่สิบสองหกหนึ่งร้อยสามสิบสอง ยี่สิบสองเจ็ดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ยี่สิบสองแปดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกยี่สิบสองเก้าหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดยี่สิบสองสิบเป็นสองร้อยยี่สิบยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นสองร้อยสิบสองยี่สิบสองสิบสองเป็นสองร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณครับ